หนูเด็กหญิงเบญญาภา รัตนประทีป นักเรียนโรงเรียนอนุบาลแพร่ จะออกมากล่าวบทอาเศียรวาท เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ ถ้าเสด็จทรงราชชาติสยาม ทั่วเขตคามแส่สองสรรเสริญ พระไทยไทย ผดุงสวัสดิ์พิพัฒน์เจริญ น้อมอัญเชิญ บารมีปกพสกนิกร ราชรัฐชาติบดินทร์ปิ่นสยาม จารึกพระนาม บรมบพิตรประดิษฐ์สอน ปวงข้าพระพุทธเจ้าถวายพระพร องค์มหาวชิราลงกรณ์ภูวนัย วโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา อาราธนา พระไตรรัตน์ สวัสดิ์ไสว ถวายพระพร เหนือเกล้า ชาวผ้าไทย เจริญจตุรพิธพรชัย จิรัติกาล
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับโรงเรียนอนุบาลแพร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง สร้างประวัติศาสตร์ส่งความรัก ผ่านกิจกรรม CIB Love รวมใจบอกรักในหลวง นำโดยนายวิทูร สินธุวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแพร่ พร้อมด้วยผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ผ่านโปสการ์ดพระราชกรณียกิจของพระองค์ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลแพร่